ศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนัดแรกที่ทีมชาติไทยต้องพบกับออสเตรเลียถือเป็นเกมที่ถูกจับตามองอย่างมากจากแฟนบอลทั้งประเทศไม่ใช่แค่เพราะเป็นเกมเปิดสนามแต่ยังเป็นบททดสอบสำคัญของขุมกำลังชุดนี้ว่าจะพร้อมแค่ไหนบนเวทีเอเชียและที่สำคัญคือการจัดทัพ สิบเอ็ด ตัวจริงที่สะท้อนแนวคิดแผนการเล่นและความกล้าตัดสินใจของทีมงานสตาฟโค้ชอย่างแท้จริงรายชื่อผู้เล่นที่ถูกเลือกลงสนามตั้งแต่นาทีแรกเต็มไปด้วยความน่าสนใจผสมผสานระหว่างแข้งที่ผ่านเกมระดับนานาชาติมาแล้วกับดาวรุ่งที่กำลังฟอร์มแรงในระดับสโมสรและทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ชื่อของแตงโม ปิยพงษ์ที่ได้รับโอกาสสำคัญและสามารถตอบแทนความไว้วางใจด้วยประตูสุดสำคัญ การเลือกผู้รักษาประตูในเกมนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นใจทั้งทีมเพราะตำแหน่งนี้คือด่านสุดท้ายที่ไม่อาจพลาดได้แม้แต่วินาทีเดียวมือกาวทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ที่ได้ออกสตาร์ทนัดนี้แสดงให้เห็นถึงความนิ่งความกล้าและการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ช่วงต้นเกมออสเตรเลียพยายามเปิดเกมบุกอย่างดุดันใช้ความแข็งแกร่งและความเร็วเข้ากดดันแต่ผู้รักษาประตูไทยสามารถยืนตำแหน่งได้ดีรับมือกับลูกยิงไกลลูกกลางอากาศและการเข้าปะทะแบบหนักหน่วงได้อย่างไม่ตื่นตระหนกสิ่งนี้ช่วยให้แนวรับทั้งแผงเล่นได้อย่างมั่นใจมากขึ้นเพร หารู้ว่าด้านหลังยังมีคนที่พร้อมเซฟในจังหวะคับขัน แผงกองหลังของทีมชาติไทยในเกมนี้ถูกจัดวางอย่างรัดกุมแบ็คขวาและแบ็คซ้ายไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่เกมรับแต่ยังต้องเติมเกมรุกและสร้างความได้เปรียบในพื้นที่ริมเส้นการเจอกับออสเตรเลียที่มีรูปร่างสูงใหญ่และแข็งแกร่งทำให้แบ็คทั้งสองฝั่งต้องใช้ทั้งความเร็วไหวพริบและวินัยในการยืนตำแหน่งทุกครั้งที่เติมขึ้นสูงต้องมั่นใจว่ามีการซ้อนกันที่ดีและเมื่อถูกสวนกลับก็ต้องถอยลงมาทันที ซึ่งในเกมนี้เห็นได้ชัดว่าผู้เล่นไทยมีความเข้าใจในระบบเป็นอย่างดีไม่ดันสูงเกินไปแบบไร้เหตุผลแต่เลือกจังหวะที่เหมาะสมในการเติมเกมทำให้ทีมไม่เสียสมดุล คู่เซนเตอร์แบ็กคือหัวใจสำคัญของเกมรับและในนัดนี้ทีมชาติไทยเลือกใช้ผู้เล่นที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความสามารถในการออกบอลจากแดนหลังการรับมือกับกองหน้าสไตล์ออสเตรเลียที่เน้นพละกำลังการชนการพักบอลและการเล่นลูกกลางอากาศไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เซนเตอร์ไทยแสดงให้เห็นถึงความกล้าเข้าปะทะการอ่านทางบอลที่ดีและการยืนตำแหน่งที่รัดกุมหลายจังหวะสามารถตัดบอลได้ก่อนที่คู่แข่งจะได้ยิงหรือบีบให้ยิงในมุมที่ยากสิ่งเหล่านี้ช่วยลดความกดดันให้ทีมอย่างมากและทำให้เกมรับของไทยดูมีระเบียบแบบแผนไม่แตกตื่นเหมือนใน อดีต แดนกลางคือพื้นที่ที่เกมนี้เข้มข้นที่สุดเพราะออสเตรเลียพยายามใช้ความแข็งแกร่งและความฟิตเข้าปะทะเพื่อแย่งการครองบอลขณะที่ทีมชาติไทยเน้นการต่อบอลเร็วการเคลื่อนที่หาพื้นที่และการเล่นเป็นทีมกองกลางตัวรับที่ถูกส่งลงสนามมีบทบาทสำคัญในการตัดเกมชะลอจังหวะคู่แข่งและคอยคุมพื้นที่หน้าแผงหลังเขาไม่ได้แค่เข้าสกัดอย่างเดียวแต่ยังรู้จักเลือกจังหวะยืนบังทางบอลบังคับให้คู่แข่งเล่นออกด้านข้างซึ่งลดอันตรายในพื้นที่กลางสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองกลางตัวกลางและตัวรุกของไทยในเกมนี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าและความมั่นใจในการเล่นกับบอลแม้จะต้องเจอกับผู้เล่นออสเตรเลียที่รูปร่างใหญ่กว่าแต่พวกเขาไม่ถอยไม่กลัวการปะทะและพยายามใช้ความคล่องตัวเอาชนะหลายจังหวะเห็นการเล่นชิ่งหนึ่งสองการแทงทะลุช่องและการพลิกบอลหนีคู่แข่งอย่างชาญฉลาดสิ่งเหล่านี้ทำให้เกมของไทยดูมีชีวิตชีวาและสามารถครองบอลในบางช่วงได้เหนือกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำ ริมเส้นทั้งสองฝั่งคืออาวุธสำคัญในการโจมตีออสเตรเลียผู้เล่นตำแหน่งปีกของไทยใช้ความเร็วความกล้าเลี้ยงและการตัดเข้าในสร้างปัญหาให้แนวรับคู่แข่งตลอดเวลาหลายครั้งที่แบ็กออสเตรเลียต้องถอยลึกและระวังตัวเป็นพิเศษเพราะหากพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจถูกลากผ่านหรือเปิดบอลเข้ากลางได้ทันทีการเล่นริมเส้นที่มีคุณภาพทำให้แนวรับออสเตรเลียไม่สามารถดันลายสูงได้อย่างสบายใจและเปิดพื้นที่ให้กองกลางไทยมีพื้นที่เล่นมากขึ้น กองหน้าตัวเป้าของทีมชาติไทยในเกมนี้ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ทำประตูแต่ยังต้องพักบอลเชื่อมเกมและดึงตัวประกบเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมการยืนตำแหน่งการเคลื่อนที่และการปะทะกับกองหลังออสเตรเลียที่แข็งแกร่งถือเป็นงานหนักแต่กองหน้าของไทยแสดงให้เห็นถึงความอดทนและความมุ่งมั่นหลายครั้งสามารถพักบอลได้ดีทำให้เพื่อนเติมขึ้นมาสนับสนุนและสร้างจังหวะบุกอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนว่าชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเกมนี้คือแตงโม ปิยพงษ์ผู้เล่นที่ได้รับโอกาสลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงและสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริงตั้งแต่เริ่มเกมเขาแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดและความกล้าเล่นกับบอลไม่ว่าจะเป็นการรับบอลในพื้นที่แคบการพลิกหนีคู่แข่งหรือการสอดเข้าไปในพื้นที่อันตรายทุกการเคลื่อนไหวของเขาสร้างปัญหาให้แนวรับออสเตรเลียอย่างต่อเนื่อง ประตูที่ปิยพงษ์ทำได้ในเกมนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ของการอ่านเกมการยืนตำแหน่งที่ดีและความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายเขาเลือกจังหวะสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้อย่างเหมาะสมและจบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดเสียงเฮจากแฟนบอลไทยดังสนั่นเพราะประตูนี้ไม่ใช่แค่การขึ้นนำหรือการตีเสมอแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังความเชื่อมั่นและศักยภาพของนักเตะไทยรุ่นใหม่บนเวทีเอเชีย หลังจากได้ประตูเกมของทีมชาติไทยดูมั่นใจมากขึ้นผู้เล่นทุกคนช่วยกันเล่นอย่างมีวินัยไม่ประมาทและยังคงยึดตามแผนที่วางไว้แม้ออสเตรเลียจะพยายามเร่งเกมใช้ความแข็งแกร่งและความเร็วเข้ากดดันแต่ไทยก็ยังคุมจังหวะได้ดีไม่ตื่นตระหนกและรู้จักเล่นตามสถานการณ์การช่วยกันไล่บีบการถอยลงมาตั้งรับเป็นทีมและการสวนกลับอย่างมีระบบทำให้เกมของไทยดูเป็นผู้ใหญ่และมีความเป็นสากลมากขึ้น สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยในนัดนี้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในหลายมิติทั้งด้านแท็กติก ก็ความฟิตความเข้าใจเกมและสภาพจิตใจนักเตะไม่กลัวชื่อชั้นของคู่แข่งไม่หวั่นกับความกดดันจากเวทีใหญ่แต่กลับใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันในการเล่นให้ดีที่สุดทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองและพร้อมช่วยเหลือกันตลอดทั้งเกมนี้คือภาพที่แฟนบอลไทยอยากเห็นมาโดยตลอด เกมพบออสเตรเลียในนัดแรกของชิงแชมป์เอเชีย U ยี่สิบสาม จึงไม่ใช่แค่เรื่องของผลการแข่งขันแต่คือบทพิสูจน์ว่าแนวทางการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนของไทยกำลังเดินมาถูกทางการได้เห็นนักเตะอย่างปิยพงษ์ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญการได้เห็นระบบทีมที่ชัดเจนและการเล่นอย่างมีวินัยคือสัญญาณที่ดีต่ออนาคตของฟุตบอลไทยหากยังคงรักษามาตรฐานความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นแบบนี้ไว้ได้ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ก็มีศักยภาพที่จะสร้างเซอร์ไพรส์และก้าวไปได้ไกลกว่าที่หลายคนคาดคิดในทัวร์นาเมนต์นี้และที่สำคัญที่สุดแฟนบอลไทยก็ได้กลับมามีความหวังอีกครั้ง ฮงว่าฟุตบอลไทยบนเวทีเอเชียยังมีพลังยังมีคุณภาพและยังมีอนาคตที่น่าจับตามองอย่างแท้จริง